PEAK Pro Plus แพ็กเกจสุดคุ้มเหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่และผู้ประกอบการที่อยากจัดการงานบัญชีภาษีแบบเต็มรูปแบบ มาพร้อม เจ็ด ฟีเจอร์เด่นเพื่องานบัญชีที่ครอบคลุมกว่าเดิม หนึ่ง รายงานสรุปรายเดือนรายสัปดาห์หรือ Weekly Monthly Report เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นเพื่อช่วยผู้ประกอบการทราบรายได้ของกิจการรวมทั้งรายจ่าย กำไรจำนวนเงินเข้าออกหรือแม้แต่สินค้าขายดี ลูกค้ารายใหญ่หรือลูกหนี้คงค้าง ทั้งรายเดือนและรายสัปดาห์แบบสรุปง่ายๆผ่านทางอีเมล สอง งบกระแสเงินสด ฟังก์ชันรายงานแสดงข้อมูลของเงินที่หมุนเวียนภายในบริษัท ช่วยให้ผู้ประกอบการเห็นเงินเข้าออกของกิจการ ผลการดำเนินงานที่แท้จริง พร้อมแสดงแหล่งที่มาของเงินอย่างชัดเจน และวางแผนการจัดการสภาพคล่องอย่างเพียงพอและขยายกิจการได้ สาม ระบบเตรียมไฟล์นำส่งสรรพากรหรือ Tax File เป็นการสร้างแบบปภสามสิบในการยื่นภาษีได้ผ่านโปรแกรม หลังจากออกใบกำกับภาษี และสรุปเป็นภาษีซื้อภาษีขายแบบอัตโนมัติ ทำให้ผู้ใช้งาน PEAK สามารถเตรียมไฟล์ยื่นสรรพากรได้ในโปรแกรม สี่ ระบบสร้างรายงานภาษีหักหน้าที่จ่าย ภงดสอง สาม ห้า สาม ฟังก์ชันที่ช่วยลดเวลาการจัดเตรียมเอกสารภาษี ภงดสอง ภงดสาม ภงดห้าสาม ของนักบัญชี โดยสามารถดาวน์โหลดไฟล์และนำยื่นผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรได้อย่างรวดเร็ว ห้า ระบบ เอ พี ไอ เชื่อมข้อมูลลงบัญชีอัตโนมัติ PEAK มีระบบเชื่อมต่อข้อมูลทางบัญชีจากแพลตฟอร์มพันธมิตร เพื่อนำข้อมูลรายการซื้อขายเข้าสู่โปรแกรมบัญชี PEAK ได้แบบอัตโนมัติ ช่วยลดต้นทุนและเวลาในการจัดทำเอกสารงานบัญชีของกิจการ หก Customer Support ด้านบัญชี พิเศษสำหรับผู้ใช้งาน PEAK Pro Plus Package PEAK พร้อมให้บริการให้คำปรึกษาด้านการใช้งาน และสอบถามข้อมูลเชิงลึกทางด้านบัญชี ผ่านทางช่องทางสุด Exclusive ทั้งเบอร์โทรศัพท์และอีเมลเฉพาะ กับทีมงานที่เชี่ยวชาญด้านบัญชี เจ็ด Customer Support ด้านเทคนิค PEAK มีทีมงานที่เชี่ยวชาญด้านเทคนิค คอยให้คำปรึกษา ตอบคำถามข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรม ทั้งการใช้งานเบื้องต้นและเชิงลึกให้กับผู้ใช้งาน PEAK Package Pro Plus อัปเกรดเป็น Pro Plus วันนี้ เพื่อธุรกิจที่เติบโตขึ้นกว่าเดิม PEAK Account ดอท คอม.